ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น mod นี้ เอ่อ Sprunki Dandy World Mod คือคลิปคลิปของคนอื่นเขาก็จะมีเหมือนกันนะ แต่ว่าเราเห็นก็เลยลองเล่นบ้าง search search ใน search ช่างมันเถอะทุกคน นี่กดปุ่มนี้ด้วยกัน นี่ run help us คืออะไร หนี ช่วยพวกเราเสียงมันช้าไปหน่อยทุกคน นี่ อันนี้คือเอ้ยเฮ้ย bug bug เสียงมัน bug ไปหน่อยนะทุกคน เมื่อกี้เสียงหาย อืม อันนี้ชื่อ Scrap ทุกคนน่าจะรู้นะ แต่ราคาแพงมาก ต่อมาน้องกูบุยแต่หน้ากับแบบนี้มันดูไม่ใช่กูว่ะกูมันต้องน่ารักกว่านี้ เสียงก็ไม่แบบไอ้นี่เลยเออขออภัยที่มีคำหยาบนะคะทุกคน ปิดไปเลยค่ะ ต่อไปอันนี้คือได้ อันนี้คือ Russell and Russell บอกชื่อบิดขออภัย อะไรอ่ะ อีกข้างหนึ่งแบบ อีกข้างหนึ่ง คนละฝั่งเหรอ อ๋อ คนละฝั่งมั้ง มั้งนะ อ่ะ ปิดค่ะ ฟังไม่ นี่นี่น่ารักฮะ beatbox ยังไง เออคอสโมเนี่ยก็ยังว่าบ้างนะ แต่สปอร์ตเนี่ยเกสปอร์ต เธอ เธอไม่ได้อ้าปาก ฮะ แปลกจัง ไม่แปลกหรอกทุกคน มันก็สวยดีแหละ เราชอบอันนี้น่ะ ต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญนะทุกคน อุ๊ย จีจี หรือจีจี หรือจีจี หรือกิกิ อะไรเนี่ยชื่อยากเย็น อันนี้แย่งที่น้องน้อง อะไรวะขออภัยมีคำหยาบอีกรอบ จำชื่อไม่ได้ทุกคน ต่อไปฟลัตเตอร์ เฮ้ยฟลัตเตอร์บังอ่ะฟลัตเตอร์บังจีจี อันนี้แทนน้องเกร เกรก็คือแมว หรือไอ้ไอ้ขออภัยมีเสียง <laughs> มีคำหยาบอีกแล้ว ถ้าทุกคนคิดว่าไม่หยาบก็กดหนึ่งนะคะ หยาบกดสอง อันนี้แย่งที่หรือแทนเกร เกรก็คือแมวหรือว่า เอ่อ น้องหัวหนามอ่ะไอสีเทาอ่ะ เอ้ยอีกแล้วว้ายพูดไออีกแล้ว พูดเลยไอ ต่อไป อะไรเนี่ย ไม่รู้จัก อ่า นี่ทิชา หรือเรียกง่ายๆทิชชู่ แทนที่น้อง ขึ้นต้นด้วยตัว B นะ แต่สะกดไม่ถูกทุกคน มา ครบแล้ว เปิด มันก็เหมือนเสียงก็เหมือนมอสปรังกี้ปกติอะทุกคน แต่แค่เปลี่ยนเป็น Dandy World แค่นั้นแหละทุกคน เนี่ย Flutter เหมือนเหมือนเธอแบบทาอายแชโดว์มา Flutter หน้าหมองหน้าเบื่อมากไม่ได้ว่าน้องหน้าเบื่อนะ หมายถึงแบบหน้าดูเบื่อเบื่อมากอะดูดิ อ่า ลบออกให้หมด ต่อไปเป็นกระเป๋าสีทอง มันไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้ อันนี้กระเป๋าสีทอง เมื่อกี้เราไปชี้อันนี้ไปเนี่ย ฮะ ก็ได้นะ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม มาต่อไป I hate brick ฉันเกลียด brick Strimble แทนที่น้องอะไรนะ อ่า ตัวนี้แทนที่น้อง น้อง เอ้ยช่างมันเถอะทุกคน นี่ ได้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  ช่วยเงียบไปหน่อยนะคะ อันนี้ผ้าพันคอ โอ้ยบล็อกบล็อกอะไรสักอย่างเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว อันนี้แทนที่สกาย สกายก็คือหมีสีฟ้าฟ้า ฟ้าแบบฟ้า ฟ้าขาวอะ ฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนทุกคน ฟ้าอ่อน แบบฟ้าอะไรอะ โอ้ยช่างมันเถอะ มาต่อไปเป็นหลอดไฟ นี่ หรือเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่เราเรียกว่าหลอดไฟนะทุกคน นี่ อันนี้ของ Brightney โอ้ย โน้ตบุ๊ก ไม่ค่อยจะช่วย อันนี้แทนที่ มิสเตอร์ซัน เรียกชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ อัน Brightney นะทุกคน ปิดค่ะ คือมันไม่เข้า อันนี้แทนที่น้อง เอ๊ะ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้น้อง อันนี้ อันนี้ฟิน แทนที่น้อง น้อง สีเดียวกับไอ ไอตัว โอ๊ย เรียกไออีกแล้ว สีเดียวกับ เอ่อ สี ตัวต้นฉบับของน้องคนนี้สีเดียวกันกับน้องคนนี้ แต่สีอ่อนกับเข้มกว่า อะไรคืออ่อนกับเข้มกว่า เหนื่อยกับตัวเองใช่ไหมเถอะ ปิด ต่อไปเป็นแว่นขยาย นี่ โรเจอร์มั้ง ออกไปนี่อ่ะ แทนที่ มิสเตอร์ทรี หรือต้นไม้ ดูใกล้ๆหน่อยดิ อ๋อ ไม่มีแขน แขนหายเลยอ่ะ อ่า เงียบเงียบค่ะ เงียบเลย เงียบไปเลย นี่นี่นี่เฮ้ย เชลลี่ ตัวนี้เชลลี่ แทนที่น้องไซมอน สีเหลืองๆอ่ะ แทนที่น้องไซมอนทุกคน จะเข้ากับ เอ่อ รีโมท แอร์ ล้อเล่น รีโมท ทุกคน อ่า เปิดทุกตัว โอ๊ย แป๊บนึง เสียงไม่ค่อยดังเลยน้องคนเนี้ย เสียงไม่ค่อยดังเลยอ่ะ ตัวอื่นเสียงดัง ยกเว้นคนตัวนี้ คือแบบเสียงแค่นี้เองอ่ะ เสียงแค่เนี้ย ตัวอื่น ตัวอื่น รอก่อนน้องคนนี้ ตัวอื่นคือแบบดังมาก เนี่ยดังอ่ะ อันนี้เสียงเปียโนทุกคน อันนี้ไม่รู้เสียงอะไรนะ แต่อันนี้น่าจะเปียโน อันนี้ ไม่รู้ อันนี้เสียง เสียง เสียงของเครื่องดนตรี โอ๊ย จำไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ไม่รู้เสียงเครื่องดนตรีอะไรหรือว่าเป็นเสียงอะไรนะทุกคน ขออภัยด้วย รวมกันแล้ว อันนี้ไม่รอด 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 เฮ้ย ได้นะ อืม ปิด ต่อไปเป็นกระจก mirror หรือ curtain ไม่รู้สะกดถูกไหม แทนที่ thunder thunder ก็คือลุงใส่หมวก จริงๆ น่าจะไม่ใช่ลุงแหละ แต่ดูเหมือนลุงก็เลยเรียกลุง thunder นะ เอ้ยลืมบอกไปพื้นหลัง พื้นหลังเป็นแบบเป็น เอ่อเอ่อด่านที่คนเล่นนั่นแหละทุกคน นี่ แก้มชมพู ต่อไปเป็นรีโมท รีโมททีวีละค่ะ ของ V นะทุกคน อันนี้ของ V
Hello,
V the ที
would you like to have some fun
วี ทำฟัน
with us right now?
อ่า
Come on, go sing along with us. And
แทนที่ Mister Fun Computer นะทุกคน นี่
right now, come on, go sing along with us in this fun time.
มา ไม่ fresh just fun time อ่าต่อไปเป็นตุ๊กตาหมา
Come on, go sing along with us in this fun time.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Hello.
ฉันปิดไปแล้ว เราปิดไปแล้วนะทุกคน ทำไมมันดังๆอ่ะ ยังดังนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ดังๆ ยังดัง เมื่อกี้ลิ้นพันทุกคน ต่อไปช่างมันเถอะทุกคน ถ้ามันดังก็ไม่ต้องสนใจหรอก สนใจ <laughs> สนใจที่เรารีวิวดีกว่าทุกคน นี่ ต่อไปก็คือตุ๊กตาหมา แล้วก็กระดูกหมาที่มีโบ หรืออะไรบางอย่าง ติดอยู่ มาดูกัน น่าจะเป็น Toodles กับ Pebbles นี่เป็นไง อุ๊ยปะ Pebble น่ารัก ดูดิเกาะหัว เฮ้ย เอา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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่า เสียงก็จะเหมือนแทนที่เวนด้านะทุกคน เวนด้าหรือว่าไวท์นั่นเอง เวนด้าก็คือ แมวหรือหมาป่าหรือจิ้งจอกอะไรบางอย่าง สีขาวๆนะทุกคนต้องไปเล่นกัน ถึงจะรู้จัก นี่ปิดเลย ต่อไปเป็นโบ โบ อันนี้น่าจะเป็นพ็อปปี้ หรือหรือเรียกง่ายๆว่าบับเบิลเพราะว่าน้องเป็นบับเบิล แต่ไม่ใช่บับเบิล เอฟ พี อี นะ หรือ Fundamental Paper Education ไม่ใช่นะ อันนี้ Dandy World ทุกคน แทนที่แบบโอ๊ย แทนที่พิงกี้หรือว่าพิงค์นั่นแหละ ถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยด้วย จำชื่อไม่ได้ เสียงก็จะประมาณนี้ เอาเอาเอาบักอีก ก็จะแบบง่ายๆต่อไปเป็นหมวกนอนของ Astro เอ้ย เดี๋ยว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 แกขาวขึ้นมาได้ยังไง ขออภัยด้วย นี่ไงอีกแล้ว อีกแล้ว มันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว โอเค หายแล้ว หู ก็จะแบบเป็นแทนที่เสียงโอ้ยเสียงนี้หรือเสียงของ Astro ที่อยู่ตอนนี้คือแทนที่เจวิน เจวินก็คือ ตัวสีน้ำเงิน ใส่ฮูดมั้ง ใส่ฮูดเหรอมั้ง ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรทุกคน เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะกลายเป็น Dandy World มา เสียงก็จะเป็นแบบเหมือนคนง่วง มันก็จะประมาณนี้ มาลบ อันสุดท้ายก็คือ Dandy Plush เราว่าน่าจะกลายเป็นโหมด Horror ชัวร์เริ่มกันเลยทุกคน พร้อมยัง ถ้าเด็กดูอยู่ก็ ไม่ดู เราเล่น เอ่อ สาม สอง หนึ่ง มา Oh my god Oh my gosh ขออภัยแสงมันแสงแย่งซีนทุกคน แสงแย่งซีน ออกไป ออกไปอีแดนดี้เอ้ย ขออภัย ขออภัยทุกคน ขออภัยมาก ขออภัยมากเลยทุกคน ขออภัยมาก ขออภัยที่สุดเลย ขออภัย ขออภัยปับปับเออลืม เอ้ยอีกแล้วโอ้ยเออลืมค่ะทุกคน เออเออได้ เออได้ ถ้าไม่ได้ตั้งใจด่าทุกคนแหละเนาะ เราไม่ได้จะด่าทุกคนนะ เราแค่พูดเฉยๆ ขออภัยได้แล้วกัน เออ เราลืมไปว่า แทนที่สแคปแทนที่ แทนที่น้องส้มอะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ปิดไปค่ะกูบิกูปเอ้ย หรือกูปแทนที่ red ruddy red d หรือ red นั่นเอง ปัง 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 เหมือนเสียงยิงปืนอะทุกคนเหมือนมาก เหมือน ไม่ใช่ จะหยิบน้อง ตอนแรกหลับ ตอนนี้ตื่นเลย ปิดปุ๊บหลับ เปิดปุ๊บตื่น ปิดปืน หลับตื่น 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 หลับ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 โอ๊ยไม่อยากแกล้งน้อง น้อง ต่อไปเป็นสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอนั่นแหละ เราไม่รู้ น่าจะสร้อยข้อมือแหละเป็นอย่างเงี้ย อ่า ก็อย่างที่รู้ๆคือสองคนนี้นะคะ ก็คือสปอร์ตและคอสโม จริงๆ จริงๆผ้าพันคอมันไม่น่าจะเกินมาขนาดนี้นะเออหรือว่าเกินเนี่ย เออช่างมัน เออช่างมันเถอะค่ะทุกคน เอ้า เราเอาออกกันอืม ต่อไปเป็นเหรียญ ก็คือจีจีอะไรทุกคน แทนที่ตัวอะไรไม่รู้ ก็จะเขย่าแรงขึ้นแล้วมีมือออกมา ก็คือเอ่อกระจกข้างบนเนี่ยแตกแล้วมีมือยื่นออกมาก็คือน้ำมันนั่นแหละทุกคน น้ำมันหรืออีคออ่ะ อีคอเป็นค่าสกุลเงินแล้วด้วยอีคอหรือว่าน้ำมันธรรมดาแล้วไม่รู้นะ เอาแล้วเอาออก